Hard? Why these niggas capping so hard? Why you got a twelve car garage? Why you pulling all these rappers' cards? Cause these niggas pussy and I'm hard.
ไลฟ์เหรอไลฟ์ในไหน What the fuck เหรอกูไลฟ์เหรอ ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล test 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 ไลฟ์เหรอไลฟ์ในไหน What the fuck เฮ้ย เอาเอาดี เหรอกูไลฟ์เหรอ ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล test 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 ไลฟ์เหรอไลฟ์ในไหน What the fuck เฮ้ย เอาเอาดี เหรอกูไลฟ์เหรอ ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล test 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 ไลฟ์เหรอไลฟ์ในไหน What the
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
fuck
อ่าแล้วไงต่อ Really อ๋อ What the fuck อะไรวะเนี่ย Really สถานอินเทอร์เน็ต เออแล้ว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 ไงต่ออะ ทดสอบไม่เฉยนะ ไม่รู้มันอะไรอะแบบ ลองดูเฉย ไม่รู้มีคนดูหรือเปล่าอ่ะ หนึ่งคนดูซะด้วย อ่ะลองดูดิ ไม่รู้ว่ามันมันขึ้น stream หรือเปล่า ไอ้เหี้ย
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญคิดเงินให้ได้เงิน
เจโด
เฮ้ย เอาดี เฮ้ย เอาดี <laughs> โอเค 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 โอเค
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญโย่
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญโย่